สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คนครับ FC ชัยประสิทธิ์ออโต้พรม5D ตลาดเอซีสายไหมครับผมสวัสดีเด้อครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คนลุงป้านาอาสู่ผู้สู่คนครับ หนาวมาแล้วลมหนาวมาพร้อมลมฝนกะ ดูแลสุขภาพกันเด้อครับคนอีสานบ้านเฮาจังใดกะอย่าลืมดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อครับผมเพราะว่าเทิงอากาศเย็นเทิงลมหนาวมื้อเช้าโทรหาอีแม่อีแม่เพิ่นก็ว่าเพิ่นไอกะดูแลสุขภาพเด้อครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม dmax 4 ประตูปี 2022 บอดี้ 2023 ครับลูกค้าขอบคุณลูกค้ามากๆครับผมเดินทางมาจากสมุทรสาครเพื่อจะมาติดตั้งพรม 5D เกรดพรีเมียมพัดกับทางร้านเท่านั้นเอาเนียบๆเลยนะพี่ ลูกค้าบอกมาอย่างนี้นะครับฉันเห็นมาหลายร้าน ไม่รู้ไม่ถูกใจ ถูกใจพ่อค้าตัดสินใจสั่งซื้อ นะครับรับรองเลยว่างานที่ได้กับหนุ่มหน้ามนคนอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์คนนี้จะสัญญาว่า จะนำเอางานผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในเมืองไทยมาให้คุณลูกค้า ไม่ดีไม่เอามาสินค้าผมจะมีให้ลูกค้าดูหลายเกรดหลายแบบสำหรับตัวพรม 5D นะครับ สำหรับพรม 5D แต่ถ้าเน้นคุณภาพอยากได้งานดีจริงๆ ติดตั้งไปทีใช้กันไปเลย 5-6 ปีก็กราบเรียนเชิญครับไม่ผิดหวังครับตัวนี้เป็นสีใหม่นะครับลูกค้าเขาเรียกว่าสีน้ำทะเล นะครับเป็นสีน้ำทะเลครับผม สวย
ใส่ได้ด้วยกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ตัวนี้จะเป็นโปร ตัว มีเผากลางให้ด้วยเพราะว่าหลายท่านบอกว่าตรงกลาง มัน เวลาคนขึ้นแล้วเหยียบแล้วมันเลอะมันดำมันเปื้อนนะเนาะลูกค้าเนาะก็เลยผมก็เลย ให้ทางโรงงานเขาช่วยทำตรงนี้ให้นะครับพรมหนังสี LK09 สีโอ้ยผมก็จักสีว่าสีหยังลูกค้าสีน้ำทะเลบ่สีฟ้าบ่ แม่นบ่ เอาจังซี่ครับผมผู้ใดคิดว่าสีใดกะคอมเมนต์ไม่ผมแน่แสดงความคิดเห็นไม่ผมแน่ผมสีได้เอิ้นสีมันถือกเนาะแต่ว่างามอีหลีลูกค้าเบิ่งภาพรวมๆที่ล่ะครับผมเห็นนะ เวลาอยู่ในรถมันงามอีหลีครับผม ลูกค้าเห็นภาพรวมๆบ่อ่ะเดี๋ยวผมเอาเผากลางออกกัน dmax ปี 2022 2023 ครับ ขอบคุณลูกค้าเดินทางมาจากสมุทรสาครนะครับผม ลูกค้าที่อยากจะได้แบบนี้อย่าลืมนะครับผมเน้นคุณภาพ ไอเอาใยออกเนี่ยไอ เอาใยออก เอาใยออกกัน ให้ลูกค้าเบิ้งสีนี่เต็มๆเลย สวยไหมครับ dmax 4 ประตูปี 2022 นะครับ สีใหม่นะครับ หนังไมโครไฟเบอร์ เน้นคุณภาพงาน เน้นคนติดตั้ง ย้ำเน้นคนติดตั้งนะครับ มาหาผมครับ รับรองว่าผมติดตั้งได้ให้ลูกค้าเต็มที่ ผมทำเองกับมือ ผมไม่มีแอดมินทุกอย่างผมทำเองหมด ไม่ว่าจะเป็นตอบคำถามลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นรับรถโทรศัพท์ลูกค้า โทรเมื่อไหร่เจอผมทันทีครับผมรับทันทีครับ ผมไม่มีประเภทที่ว่าเอาข้อความตอบกลับ ข้อความตอบรับอัตโนมัติ มาตอบกับลูกค้า ย้ำซื้อของออนไลน์ซื้อง่าย แค่กด นิดเดียวในโทรศัพท์ก็ได้ซื้อแล้วนะครับ แต่ เวลามีปัญหา
กดนิดเดียวก็ไม่ได้แล้ว
ฮะคือบ่ได้
มันบ่ตอบครับ
โอ้มันบ่ตอบกลับว่าอันนั้นเวลามีปัญหา เวลาเราสั่งแล้ว เวลางานมันมีปัญหาหรือว่างานไม่ตรงเนาะลูกค้า คราวนี้จะกดกลับนิดเดียวจะให้มันตอบคงไม่ตอบแหละก็คุยไปครับคุยไปกับข้อความตอบกลับอัตโนมัตินั่นแหละ นะฮะแต่ถ้าซื้อกับผมลูกค้า ครับสวยไหมครับครับ ซื้อกับผมมีปัญหาปุ๊บโทรหาผมผมรับทันที หรือขับรถมาหน้าร้านผมได้เลย มีหน้าร้านคอยบริการแล้วที่สำคัญ ผมสัญญาว่าผมจะไม่ไปดูงานคู่แข่งเด็ดขาด เพราะว่าผมมั่นใจที่จะสร้างตัวตนของผม เพื่อ ตอบรับลูกค้าเพื่อบริการลูกค้า สร้างตัวตนของตัวเองดีกว่า ไปสอดแนมคู่แข่งขอบคุณครับผม